เก๊าไม้ล้านนา จริงๆแล้วนะคะ จากที่ฝนศึกษามาแล้วก็ทีมงานช่วยกันศึกษานะคะ เก๊าไม้เนี่ยมันแปลว่าต้นไม้ใหญ่ค่ะ เป็นภาษาเหนือเนาะ แล้วก็เก๊าไม้ล้านนานะคะ ที่นี่นะคะมีต้นไม้ขนาดใหญ่หลากหลายพันธุ์นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ อดีตนะคะที่นี่เนี่ยเป็นโรงบ่มยาสูบนะคะ แต่ตอนนี้จะต้องปิดตัวลงนะคะ เพราะว่าอุตสาหกรรมบุหรี่นั้นเข้ามาแทนที่ค่ะ ทีนี้เนี่ยที่นี่นี่ก็เลยได้เปลี่ยนนะคะ มาเป็นโรงแรมนะคะ แล้วก็มาเป็นคาเฟ่ แล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายทำรายการและหนังเรื่องต่างๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นหนังเรื่อง Friend Zone ค่ะ เนื่องจากที่นี่นะคะมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ถึง สี่สิบสี่ ไร่ค่ะ และย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ หรือพศสองสี่เก้าแปด นะคะ ที่นี่นะคะ ชื่อว่าบริษัทแม่ปิงยาสูบค่ะ เจ้าของนะคะ หรือผู้ก่อตั้งนะคะ ชื่อเจ้าชื่นสิโรรสนะคะ ท่านนะคะมีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่และผลักดันยาสูบในภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ให้เป็นธุรกิจที่โด่งดังมากๆเลยค่ะ แต่ว่าซบเซาแล้วก็ล่มสลายลงนะคะ เนื่องจากว่าการเข้ามาของอุตสาหกรรมบุหรี่ของประเทศไทยค่ะ ผ่านมาแล้วถึง ห้าสิบ ปีนะคะ คนรุ่นหลังนะคะที่มีประสบการณ์นะคะ ก็ได้รื้อฟื้นความทรงจำของกลิ่นใบยาสูบและได้เปลี่ยนใบโลงเก่านะคะ ที่กำลังล่มสลายให้กลายเป็นคาเฟ่จ้า เป็นศูนย์กลางของโครงการเก๊าไม้เรียลเอสเตทในปัจจุบันจ้ะ ทีนี้เนี่ยโรงบ่มนะคะ ก็กลายเป็นที่พักที่น่ารักมากเลยนะคะ กลายเป็นร้านกาแฟนะคะ รวมถึงร้านอาหารด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ที่นี่นะคะเป็นโรงบ่มขนาดใหญ่แล้วก็เรียงรายกันอยู่อย่างสวยงามนะคะ ดูดีๆนะคะ ที่เนี่ยได้รับรางวัลการอนุรักษ์มรดกแห่งวัฒนธรรมจากยูเนสโกเอเชียแปซิฟิกในสาขาการออกแบบใหม่ในบริบทมรดกนะคะ ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงการรักษามรดกวัฒนธรรมที่ก้าวผ่านช่วงเวลาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ จริงๆแล้วในตรงนี้มันแบบคลาสสิกมากเลยเนาะ และนี่ก็คือในส่วนของบ้านพักของเก๊าไม้ล้านนานะคะ ดูจากบรรยากาศแล้วแบบน่ารักมากเลยนะคะ รอบๆนี้ก็จะมีในส่วนของตีนตุ๊กแกนะคะ ประดับตกแต่งเอาไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ เก๊าไม้ล้านนานะคะ ก็จะมีห้องพักนะคะ เริ่มต้นที่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สูงสุดก็คือ สามพัน กว่าบาทนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ ได้ที่เว็บไซต์เก๊าไม้ล้านนา หรือจองได้ที่ Booking หรือ agoda dot com ค่ะอ่ะลืมบอกไปสำหรับใครที่มีช่องทางการติดต่อทาง Facebook นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยจ้ะ ที่ Facebook เก๊าไม้ล้านนาเหมือนกันค่ะ เก๊าไม้ล้านนารีสอร์ทนะคะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดของฝนเลยนะคะ นั่นก็คือสถาปัตยกรรมที่แบบดูน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อากาศตอนนี้นะคะ เย็นมากๆเลยค่ะ ที่นี่จะมีสวนอาหารแล้วก็มีในส่วนคาเฟ่เล็กด้วยนะคะ บ้านพักที่นี่นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สามสิบ กว่าห้องด้วยกันเลยนะคะ ราคาถูกสุดอย่างที่ฝนบอกไปค่ะ เพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ และสูงสุดนะคะ ก็ สามพัน กว่าบาทค่ะ ซึ่งหน้าห้องพักนะคะ จะมีทางเชื่อมค่ะ แบบนี้เลย ทางเชื่อมหรือเรียกกันว่า Skywalk นะคะ นี่ Skywalk ก็จะเชื่อมไปนะคะ ห้องแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินไล่ไปจนกระทั่งถึงคาเฟ่ได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะ คาเฟ่ก็มีอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กนะคะ ในส่วนของกาแฟนะคะ ไอศกรีมนะคะ รวมถึงในส่วนของอิตาเลียนโซดาก็น่าอร่อยเหมือนกันค่ะโอเคค่ะ แล้วเราก็เริ่มเช้าอันสดใสนะคะ ของวันที่สอง แต่ว่าสายมากแล้วค่ะ เมื่อเช้าอากาศหนาวมาก เมื่อวานนี้น้องน็อตบอกว่าเลขตัวเดียวเลยนะคะ ประมาณ เก้า องศานะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาประมาณ สิบ องศา เราก็เลยจะต้องรอให้มันแบบอุณหภูมิมันเข้าที่ก่อนนะคะ เราถึงจะตื่นกันเนาะ วันนี้นะคะเราจะไปที่ไหนกัน เราจะไปดูฟาร์มปลาเทราต์หรือ Rainbow Trout นะคะ แต่เราจะต้องตามหาอีกพันหนึ่งค่ะ นั่นคือสเตเจียนนะคะ เราไปดูกันค่ะว่า Rainbow Trout มันเลี้ยงกันยังไงนะคะ แล้วมันอยู่กันตรงไหนล่ะคะ แล้วรสชาติเนื้อของมันอร่อยมากแค่ไหน ไปดูกันค่ะ แดกยับไม่นับแคล LetmesayHi ค่ะ ไป ฮู้ ปิงแล้วเราก็มาถึงในส่วนของร้านสวัสดิการอินทนนท์นะคะ ในโซนนี้นะคะจะอยู่ในโครงการหลวงนะคะ อย่างที่ฝนได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าข้อหนึ่งเลยเนี่ยทริปนี้ฝนจะต้องได้ทานปลาเทราต์หรือ rainbow trout นะคะ ข้อที่สองก็คือปลาสเตเจียนเนาะแล้วเราก็จะพาไปดูแหล่งเพาะพันธุ์ด้วยนะคะดอยอินทนนท์นะคะก็คืออย่างที่เราบอกนะว่าเป็นดอยที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเลี้ยงปลาเทราต์นะคะ ซึ่งเป็นปลาที่จะต้องเลี้ยงในน้ำเย็นจัดเลยนะคะ วันนี้นะคะฝนก็เลยแนะนำนะคะ มันจะมีทั้งหมด แปด เมนูที่ทำจากปลาเทราต์และปลาสเตเจียนนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งในส่วนของปลาเทราต์ทอดกระเทียมนะคะหนึ่งอย่างปลาเทราต์ซึ่งมะนาวมะนาวอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็แกงเหลืองลูกซายโยเต้ปลาเทราต์อีกหนึ่งอย่าง แล้วก็ต้มยำปลาสเตอร์เจียนเป็นหม้อไฟนะคะ มาโครงการหลวงพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะสั่งผัดผักโครงการหลวงกุ้งสดค่ะ หมูอบมันโถนะคะ อกเป็ดอบซอสกาแฟ สลัดเสาวรส dressing ค่ะ แล้วส่วนน้ำนะคะ เราจะสั่งในส่วนของน้ำเสาวรสค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาชิมแล้วจะบอกคร่าวๆแล้วกันว่ารสชาติแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงและเหมาะกับเด็กหรือเหมาะกับผู้ใหญ่อย่างไรปลาสเตเจียนเป็นปลาที่มีก้างหรือเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของปลาเทราต์ rainbow ทอดกระเทียมนะคะปลาเทราต์ rainbow ทอดกระเทียมนะคะ เราเคยสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในเทปของโครงการหลวงตีนตกนะคะ อันนั้นก็ไปดูกันได้นะคะ ในโครงการหลวงในจังหวัดเชียงใหม่นี่นะคะ ก็จะมีปลาเทราต์และปลาสเตเจียนอยู่เกือบทุกเมนูในโครงการหลวงค่ะ ไปเก็บเก็บชิมๆกันนะคะ มาแล้วค่ะในส่วนของนี่เลยนะคะ แกงเหลืองปลาเทราต์นะคะ ใส่ผักไซโยเต้นะคะ ในส่วนของผักไซโยเต้นะคะ ส่วนยอดนะคะเขาก็เอาจะไปผัดกันนะคะ หรือเรียกกันว่าฟักแมวนะคะ เอาจริงๆนะคะ ฝนกับน้องๆเนี่ยหาข้อมูลของปลาเทราต์และปลาสเตเจียนมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่พอเวลามานั่งคุยกับพี่แทนเนาะหรือคุณแทนนะคะ
ครับผม
หรือน้องแทนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าเขาจะปรับอายุไปคุยกับใครนะคะ ตอนนี้เราจะเรียกว่าคุณแทนละกัน เขาจะมีความรู้ในเรื่องของปลาสเตเจียนนะคะ แล้วก็ปลาเทราต์อธิบายให้ฝนฟังคร่าวๆนะคะ ว่าในส่วนของปลาเทราต์กับปลาสเตเจียนเนี่ยต่างกันยังไงคะ
ปลาเทราต์นะครับครับรสชาตินะครับจะเหมือนเอ่อปลาแซลมอนนะครับผมเป็นตระกูลเดียวก็ว่าได้แต่ปลาปลาเทราต์นี้เป็นปลาน้ำจืดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนปลาสเตอร์เจียนนะครับจะเลี้ยงเลี้ยงที่นี่เลยแต่เชื้อเชื้อสายจริงๆอยู่ที่เอ่อประเทศรัสเซียนะครับ
อ
อ
ปลาสเตอร์
ืม
ืม
เพราะว่าปลาสเตอร์เจียนนี่จะเป็นปลาตัวขนาดใหญ่นะครับผม หกถึงเจ็ด โลนะครับผม
อืม แสดงว่ามันเป็นคำตอบไว้น้องน็อตว่าทำไมร้านอาหารแห่งเนี้ยถึงได้ขายเมนูสเตอร์เจียนแค่เมนูเดียวนั่นคือต้มยำหม้อไฟ เพราะตัวมันใหญ่มาก
ใช่
ใหญ่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะที่เคยเห็นมา
เกือบเกือบสองเมตรนะครับผมใช่
สองเมตร
กินได้ตอนกี่ปีอะคะ
เอาขึ้นมาประมาณ สี่ห้า ปีนะครับเอาขึ้นมา
อ
ก็ทาน
แล้วก็
ืม
ได้
ทานทานได้เลย
สองเมตรแล้ว
ไม่ถึงครับที่ที่เอาขึ้นมาก็ประมาณหนึ่งเมตรอะครับผม
หนึ่งเมตร
คือถ้าสี่
ครับผม
อ๋อ
ห้าปีคือหนึ่งเมตรทานได้ แต่เล็กกว่านี้ไม่แนะนำ
ครับ
ครับผม
อื
อื มตัวของเนื้อของปลาเทราต์กับเนื้อของปลาสเตเจียน
ม
กระดูกของมันและตัวเนื้อของมันต่างกันยังไงคะ
ปลาเทราต์นะครับเป็นเป็นปลามีก้างอะครับผมก้างเหมือนปลาแซลมอนนะครับแต่ไม่มีเกล็ดนะครับปลาเทราต์ก็ไม่มีเกล็ด
อืม อืม
สเตอร์เจียนมีไหมคะ
สเตอร์เจียนเป็นปลาหนังใช่ไหมไม่มีเกล็ดเหมือนกัน
ทั้งสอง
อืม
แต่
ชนิดนี้ไม่มีเกล็ด
ไม่มีครับผมแต่
เป็นปลาหนัง โอเค
ใช่ครับแต่ปลาปลาสเตอร์เจียนนี่นะครับผมเนื้อมันจะออกแน่นออกมันนิดนึงนะครับเวลาเคี้ยวรู้สึกรู้สึกว่ามันกรุบกรุบนุ่มแบบกรอบกรอบข้างใน
อื ม มันจะเหมือนมันจะเหมือนปลาบึกปลาอะไรพวกนี้ไหมเนื้อ
มันมันไม่เชิงแนวนั้นนะครับผมมันจะเหมือนมันอีกอย่างหนึ่งเนื้อมันจะแน่นกว่าครับผมแน่นแล้วก็
ฮะ อืมต้องลอง
เว
ใช่
เวลาเราเคี้ยว
ฮะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
มันมันนิดนึงใช่
ได้ข่าวว่ากินได้ทั้งก้างเลยหรือเปล่า
กินได้ทั้งก้างครับผมส่วน
โอ้
ปลาอะไร
ส่วนหัวของปลา
ปลาสเตอร์เจียนไงพี่
ครับผม
สเตอร์เจียนนี่หาทานได้ที่นี่ที่เดียวเลยป่ะครับหรือว่ามีที่อื่น
ที่ที่นี่ที่เดียวครับผมโครงการหลวงดอยอินทนนท์ที่เดียว
อืม
อือฮึและสำหรับบ้านพักในโซนของโครงการหลวงตอนนี้ยังเปิดอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็น่าจะ
โครงการหลวงนะครับปิดอ่าเป็นรองรับเป็นคณะมาดูงานศึกษาครับผม
อืมจะเล่าให้ฟัง
อืม
ไม่ไม่ได้
ก่อน เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วว่าพี่อ่ะเคยมานอนที่โครงการหลวงตรงนี้
อืม
แล้วก็มาทานตรงนี้ แต่ร้านอ่ะเล็กกว่านี้ พี่ก็เลยบอกน็อตไงว่าเฮ้ยทำไมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วว่าพี่อ่ะเคยทานปลาสเตเจียนปลาเทราที่โครงการหลวงแต่พี่อ่ะจำไม่ได้ว่าเป็นโครงการหลวงที่ไหน
ฮะ
พี่รู้ไหมหนูไปโครงการหลวงอะไรตีนตก
ตีนตก
อืม
แล้วก็ search อีก
ตีนตก
search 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 อ๋อเขาเลี้ยงที่ดอยอินทนนท์เพราะว่า
ครับผม
อืม
มันเย็นแล้วน้ำมันเย็นมันถึงได้เลี้ยงได้
ใช่ครับ
อากาศมันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสืบแล้วก็เลยแบบอ่ะจบที่นี่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ จะบอกจะว่าลืมคุยไปเลยลืม
พี่แทน พี่แทนคุณแทนคุณแทน
คุณแทนเนาะว่าแบบ
ครับครับ
มาถึงปุ๊บก็ say hi say hello กับพี่แทนได้เนาะว่าแบบเออวันนี้มีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะทานแล้วเดี๋ยวจะดูนะว่าเป็นเหมือนที่พี่แทนพูดไหมว่ามันละลายในปากไปเลย แล้วก็เนื้อมันเหมือนปลาแซลมอน โอเคเนาะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่แทนขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของที่จะต้องทานกันแล้ว เมื่อกี้นี้พี่แทนบอกว่าในส่วนของนี่เลย
ต้มยำปลาสเตอร์เจียน
ต้มยำปลาเซอร์เจียนเนี่ย เฮ้ย เนื้อมันแบบ
ไหนพี่
เนื้อมันเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อคล้ายๆกับปลาดึกบลึก เป็นเนื้อคล้ายกับปลาบึกเนาะ เป็นแบบเนื้อชิ้นเดียวแบบนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะ
ฮะ
น้องๆลองทานดูว่าเป็นยังไง ส่วนพี่ฝนก็จะทานในส่วนของปลาเทราต์ดูเนาะ
ได้ครับ นี่ผมจะลองสเตอร์เจียนแล้วนะฮะอืมเนื้อมันหอมแล้วมันแน่น
อืม
มันไม่มันมันแตกต่างจากปลาหมึกเลยนะ
อืม
texture มันคือแตกต่างกันเลยแล้วก็เนื้อมันจะหอมมาก
อืม อืมส่วนส่วนปลาเทราต์ก็จะมาพร้อมกับก้างนะคะ
ฮะ
แต่เนื้อมันเนี่ยคล้ายๆกับเหมือนปลาสำลีปลากระพงอ่ะ มันจะแน่นๆหน่อย
ฮะ
อ่ะ ลองลองดู
ได้ครับ
แต่ว่าน้ำแกงส้มนะคะ กับผักลูกไซโยเต้อร่อยมาก เป็นไงเนื้อต่างกันนะสองอัน
เนื้อต่างกันชัดเจนเพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไปในปากเนี่ยครับ
อืม
ของปลาเทราต์เนี่ยมันละลายเลย
อืม อืม
มันละลายแล้วมันนิ่มมันไปกับลิ้นกับเพดานปากมันไปไปแบบละลายหายไปเลยฮะ
อ่าฮะ
ส่วนปลาสเตอร์เจียนเนี่ยมันมี texture ให้เราเคี้ยวมีกลิ่นอ่อนๆของสเตอร์เจียนเนี่ยตีเข้ามาอยู่
อืม อ่าเฮ้ยก้างเยอะจริงอันตรายนะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
ฮะ ใช่ แล้วก็เด็กๆนะพี่เนาะ
ใช่ใช่อ่ะอันนี้เป็นแบบทอดนะอ่ะไหนลองแบบทอดดูเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมีแบบเครื่องเครื่องเครื่องเทศเยอะ
ครับ ได้ อ่าอันนี้แบบทอดกระเทียมเลยนะแบบคลีนคลีนนะฮะ
อ่ะฮะ น้ำมูกไหลแล้วอะอากาศหนาวมาก
อืม
อันนี้เคยทานแล้วที่โครงการดอยตีตกพี่พอจะทราบว่าน้ำจิ้มแซ่บมาก เป็นไงแต่ที่นี่น่าจะสดกว่าเพราะว่าเขา
ใช่ใช่
เขาเอามาจากที่นี่จากจากตรงที่แหล่งเลี้ยงได้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งเลี้ยงกัน
เนื้อหวาน หวานแล้วก็นิ่มแล้วก็แบบละลายละลายจริงๆ
อ่ะฮะ อืม
ปลาเทราต์คือละลายจริง
อืมอ่ะ
ฮะ
มาปลาเทรานึ่งมะนาว
นิ่มมาก
นี่เลย
ฮะ
เนื้อมันน่าจะนุ่มนิ่มเนาะมันไม่มีเกล็ดนะที่สำคัญ
เนื้อมันนิ่ม คือมันแน่นแต่มันนิ่ม
อืมอ่ะอันนี้ทานเนื้อก่อนรสชาติที่คือ จริงๆแล้ววัตถุดิบอะถ้ามันดีถ้ามันเจ๋งอะรสชาติจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันสดอะมันทำให้อาหารบนโต๊ะเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
ผมดูก้างนิดนึง
ระวังเริ่มระวังแล้วใช่ไหม
ฮะเมื่อกี้เข้าไปโอ้โหกัดเจอแต่ก้างเลย
อ่ะฮะ มีก้างนะเมื่อกี้ฉันเห็นแวบ
อร่อยครับแต่ต้องระวังก้างนิดนึงว่าธรรมชาติก้างของเขาอะ ใสแล้วก็เล็กมาก
ๆอืม
เราต้องระวังดีๆนะฮะ
แนะนำเลยสเตอร์เจียนดีกว่า
ฮะ
และส่วนคนที่พาลูกเล็กเด็กแดงมานะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ หมูอบมันโถ เราจะลองดูมันโถมันโถเขาจะเอาไปทอดก่อนนะคะแล้วเราจะใช้มือนะเพราะเราล้างแล้วจิ้มลงไป
เป็นไงพี่
อืมมันโถหวาน
หวานเลยฮะ
ขาหมูเค็ม
เดี๋ยวลองบ้างลองบ้าง
<laughs> ได้ได้ทอดอ่ะ
ด้วยความเค็มกับความหวานนี่มันตัดกันลงตัวดีนะผมว่า
อืม
แล้วขาหมูเขา
แต่มันมีน้ำจิ้มไง
ขาหมูเขาหอม
อือหือโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแหล่งเลี้ยงนะคะของปลาเทราและปลาสเตเจียนเป็นแบบไหนนะคะรูปร่างลักษณะของมันวันนี้ถ้าเราโชคดีนะเราจะได้เห็นปลาสเตอร์เจียนที่แบบสี่เมตรที่แบบใหญ่ๆเลยอ่ะเออเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นเนาะ
เนี่ย ตัวเป็นๆ เขาบอกว่ามันเหมือนฉลามดูว่ามันจะเหมือนจริงเปล่า
ตรงนี้ เออฉลามกับปลาบึกมันก็ไม่ค่อยต่างกันปะ
เฮ้ยฉลามปักเนี่ย
จริงๆแล้วปลามันก็หน้าตาไม่ได้ต่างกันมากไหมในแต่ละสายพันธุ์
ไปกินอาหารกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนกับปลาเทราต์กันโอเคครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่โอเคค่ะ ค่ะแล้วเรานะคะก็มาถึงศูนย์วิจัยนะคะ และเพาะพันธุ์ปลาเทราต์นะคะ โครงการหลวงดอยอินทนนท์นะคะ ที่นี่นะคะคือที่แรกนะคะที่ทำการเพาะพันธุ์และวิจัยปลาเทราต์นะคะ หรือ rainbow trout นะคะเทราต์หรือ rainbow trout นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อแรกนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นส่วนของปลาเทราต์นะคะ ปลาเทราต์นะคะจะอยู่ในน้ำที่เย็นจัดนะคะ เขาจะเอาน้ำนะคะ จากบนน้ำตกนะคะ ไหลเข้ามานะคะ ผ่านเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงหรือให้ปลาเทราต์อยู่ได้นะคะ ด้วยอุณหภูมิที่เย็นจัดนะคะ ส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ่อๆอย่างนี้นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ปลาสเตเจียนนะคะ ตัวจะขนาดนี้ละค่ะ นี่เลยก็จะอยู่ตามบ่อที่น้ำนิ่งไม่ต้องมีน้ำผ่านนะคะ ส่วนปลาเทราต์นะคะ จะมีน้ำไหลผ่านตลอดเวลาหมุนเวียนกันตลอดเวลา แล้วก็ปลาตัวจะประมาณแค่นี้นะคะ ไปดูภาพกัน แล้วเราก็มาถึงจุดสูงสุดแดนสยามแล้วนะคะ ที่นี่นะคะอุณหภูมิแบบหนาวมากๆเลยนะคะ จนกระทั่งแบบมีเฟิร์นขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบเดินชมบรรยากาศของป่านะคะ ก็สามารถที่จะเดินเลยสถูปเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของป่าเฟิร์นค่ะ อากาศเย็นมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะมานะคะ กรุณาใส่เสื้อกันหนาวมาหนาๆเลยนะคะ เพราะว่าประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศาค่ะ และนี่ก็คือต้นเฟิร์นนะคะ สวยมากเลยเห็นไหม เฟิร์นสะท้อนกับแดดสวยมากๆเลย และสำหรับอุณหภูมิยอดดอยอินทนนท์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ สอง องศาในเวลา หกนาฬิกาค่ะ และเมื่อเราขึ้นมาบนดอยอินทนนท์กันนะคะ เราก็จะต้องมาถึงจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์นะคะ เพื่อที่จะเข้ามานะคะ น้อมจิตไหว้สักการะนะคะ พระเจ้าอินทรวิชานนท์นะคะ หรือเจ้าพ่ออินทนนท์นะคะ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่นะคะ กู่พระเจ้าอินทรวิชานนท์นะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะคะ เจ้าดารารัศมีนะคะ ได้ขึ้นมานะคะ ประพาสประทับบนยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้นะคะ แล้วก็โปรดปรานยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้มากเลยค่ะ ก็เลยจัดสร้างกู่นะคะ บรรจุอัฐินะคะของพระบิดานะคะ นั่นก็คือเจ้าอินทรวิชานนท์เอาไว้ที่นี่ค่ะดอยอินทนนท์เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสามสามสี่หนึ่ง เมตรนะคะ สภาพป่านะคะ เป็นป่าเมืองหนาวค่ะ มีพันไม้แปลกที่หาดูได้ยากนะคะ นั่นก็คือกุหลาบพันปี ไม้อบเชย พญาเสือโคร่งนะคะ ส่วนกุหลาบพันปีนะคะ มาในช่วงที่มันยังไม่ออกดอกก็เลยไม่มีดอกค่ะ